มีคำซุบซิทของสุดพ่ออาค่าเว้ากันมาเนาะถ่าว่าถ้าคนสองคนหักกันนะนะแม้จะมีภูเขาสลับซับซ้อนกันเลยล่าไภูเขาหรือว่าแม้จะมีสายนา้ำจะมีทะเลมาสมุทรกันกว้างไกลเหยาซ้ำเด็กกว่าเรวแต่นเนาะม,มีหลายจักสายกว่าเรวแต่นเนาะถ้าว่าคนสองคนใจตรงกันหักกันนะบุเป็นอุปสรรคกว่กบบาจังซี่เนาะ สบายดีสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักซอมนะยินดะรับเข้าสู่องอาคาน้อยเนาะคือวันนี้เฮาสิออกเดินทางไปยังเมืองสิงแขวงหลวงน้ําทาเด้อเนาะจะเป็น จะเป็นบ้านของสาคูอพอดีมันมีงานแต่งของมูเสาคูนะือ,อว่าต้องได้ป่ายเนาะแต่เป็นงานแต่งเขานะ่ะคือบางที่เรื่องข้ามพักเรื่องข้ามพักเนาะข้ามพักลร้ใหญ่ไก่ก็จะเป็นอุปสรรคอีกแบบหนึงหะะ่งแล้วกันในความอันอุปสรรคในความยุ่งยากก็จะมีความสุขดีนําก็คือในวัจะได้ <c oughs> ในความห่างไกลก็จะได้เหาแบบว่าคิดฮอดคิดถึงกันน,ะนานๆถึงจะได้เจอกันนี่ก็เป็นมีทั้งดีแลว้วก็เสียเนาะ มีคำซุเปสิทธิ์ของซุปเอาร์ค่าว่ากันมาเนาะถาว่าถาคนสอง่นหักกันนะนะแม้จะมีภูเขาสลับซับซ้อนกันเลยล่าไอภูเขาหรือว่าแม้จะมีสายน้ำจะมีทะเลมาสมุทรกันกว่างไกลเงาซ้ำเด็กก็แร้วแต่เนาะมีหลายจักสายก็แร้วแต่เนาะถาว่าคนสองคนใจตรงกันหักกันนะบุป็นอุปสรรคก็มาจังซี่เนาะเดี๋ยวสิไทยบรรยากาศสองข้างทางเนาะเส้นทางเที่ยวจะไปคือเรียบ อันแม่น้ำคงขึ้นไปเดอ้อในน้ำคงขึ้นไปเรียบเสดนเล่าพม่มากขึ้นไปเนาะเด้อกลาเป็นจังไดนนั้นค่อยทุกคนติดตามเรื่องเราการเดินท,ทางของค,ค่อยได้เนาะเราจะใช้บรรยากาศสองทางให้ทุกคนได้เบิ่งกันเดอ้อหน้าฝนแบบ้คือปกติทางจากอันเมืองเมืองไปเมืองสิยงประมาณร้อยสี่สิบกิโลเนาะใช่ปะหน้าฝนแบบนี้เนาะต้องใช้เวลาประมาณยังน้อยกว่าห้าห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรเนาะเอาได้ไปทัซ่าเนาเส,ส้นทางแบบว่า ดินแดงนะเดี๋ยวเป็นแดดก็ด่อยทุกคนเบิ้งเอาแล้วเนาะโอเคได้เจอกันทุกคนกรับการเดินทางไปยังเมืองสิงแควงหลวงน้ำท่าเดอ้อนี่คือความหักไรอย่างไกลเนาะปีหนึ่งเห็นกันสามซีข้างโอเค สบายดีทุกคนนะตอนนี้ฮะก็มาระหว่างทางเด้อแวลินระหว่างทางเราจะเป็นคือไล่ล่ขั้นเคยเคยไทยคลิปให้ทุกคนได้เบิรงกันแล้วแหละเนาะมีอันนี้จะเป็นแม่น้ำคงเด้อพอ้สึกว่าคือกล่องกล่องทับจีนกำลังมาเนาะยันฝั่งนั่นจะเป็นเมียนมาหรือว่าพม่าอะไรเองทุกคนเนาะเห็นมาเสาพม่ากับเกียมันปุ๊กอย่างพลานะเทียวเรียบเข้มข้นเลยเห็นอก แต่ก็ฟังนี่ก็จะเป็นสอปอปเลาเนาะคือเนื่องจากว่ามันจะเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ไสแดนแล้วก็ก่อนนั้นเสาะวางทางอ่ะน,นะเขาได้ผ่านด่านในลายด่านเลยเด้อทุกคนเด้อป่านนั้นไปต่างประเทศเลยเนาะเอาเดีผ่านด่านนั้นทหารประมาณสี่จุดเนาะแล้วก็ตำรวจอีกสองชุดนะเฉพาะอันจากอันเมืองเม,มืองหาเมืองร้องเนาะคือตอนนี้เขาเดินทางมาเด้ประมาณสี่สิบกิโลเนาะยัง ตั้งร้อยกิโลกว่าจะถึงเนาะบันนี้นนจะว่าประมาณจักโมงจึงไปฮอดเมืองสิงพูนไกลๆพ่นเห็นมันย่เกาเฮือของกองทัพจีนนะมานีรฮ้สุกว่าสีน้ำเนาะเข้มข้นเป็นสีกาแฟาเลยเนื่องจากว่าส่วงนี้ก็เป็นส่วงหน้าฟูนแล้วกาน้าหนองเนาะ ห่อนพี่น้องห้อน,อนอแหง้งเดินทางคนเดียวอีกโอ้ยแล้วก็เมื่อคืนนอนบุอิมเนี่ย <c oughs> เนื่องจากว่าลงท้องนะเจ็บท้องแห้งแล้วกับไ่ได้นอนหลับก็เลยออกมาเลยนะตื่นมาแล้วก็ออกมาเลยนี่คือบรรยากาศการเดินทางเด้อเดีเด๋ยวเอาจุดใด่ง,งามๆเนาะก็สิแว่ไทยให้ทุกคนได้เบิ่งกันแต่แต่นี่ก็สิได้เดินทางต่อคือ ช่วงหน้าเดินทางช่วงอันหน้าฝุ่นแบบนี้นะมัน,นแน่นอนเนาะบางทีก็ฝุ่นตกนะฮะก็ต้องแข่งกับเวลานะเดี๋ยวเจอกันทุกคนกลับกันเดินทางไปยังเมืองสิง์อันนี้จะเป็นเรือคนทรงสินค้าของเมียนมาเด้อทุกคนเด้อเราสังเกตได้ว่าตัวเดเป็นของประเทศใดนะเจะสังเกตได้จากงาธนะงชาต์เนาะธงชาต์ตัวนี้คือของเมียนมา mất xiên cốc ตบุมียาตัวนี้บุมีเลยควยมีนะควมยมีเดี๋ยวนี้อเ,เออจเจ้าเกี้ยนให้เจ้าเอาเถอะเดี๋ยวเราก็วางแล้วก็ตับตัวน,นี้พร้อมตะเกา

คือเดือพพอดีแล้วนะเฮาเจอกระเป๋าเจอกระเป๋าอันหนึ่งอายุตำทางเนาะเจ่าว่ะพอดีค่อยตามมานะพอดีค่อยตามมาบู้อันเป็นของใครเ่้ว่าบังเอิญผู้อันผู้ญิงที่สูงเขื่องเมื่อกี้นะี้เนาะเป็นเจ้าของเนาะเนื่องจากว่าเคยเบิ้งกระเป๋าเราไ่ได้ลืหมหุดซิปน,นะแล้วมีกระเป๋าน้อยอันตกบนในเจะว่าเขื่อง 나아 바부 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 양이 바부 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 저 제가 뒤져 뒤좀뒤좀 대냐 하네 제가 뒤져 뒤좀뒤좀 대냐 하네 아빠 아빠 진짜 저기 어 어니 보매나 아이 못똥 เอาอันมีคิดจะโดนใส่ไว้กระจอก 아유 거기

แกะเสี่ยวแต่เอาเนื้อมันสดๆแบบนี้สิ้ก้อยกินเสียดก้อยกิน่สียดได้กินเด้ไอเนี่ย <c oughs> จักเดือนละคำว่เห็นกันเดือนเดือนอะไรวกับเดือนปลายไม่ล่ะเดือนปลายเดือนปลาย กอสิมาหอดพี่น้องเอ้ยเส้นทางกูอยากจะคิดเสีบเบิง้งขออนุญาตเด้อตรงนะสุดๆไปเลยเห็นบ่อกบอกเดี๋ยว่าเส้นทางโคตรเลยโคตรแงฮงแต่ว่าครับผมมาหอดจนได้ใส่เวลาไปประมาณห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงมาโอ้มาสิบสองโมงเลยสิบสองโมง,มมงอันบุกีบาสิม,มาได้นี่มาบุกมา นี่แบบว่ามันก็เป็นข้อดีอันนึง่งแบบว่าเวลายูไก่กันเนี่ยถ้าว่ายู้น้ำกันยูน้ำกันตลอดบางที่ก็เบื่อกันเนาะว่าบ่เดี๋ยวตีกันบางที่ก็อะไรยู้วน้ำนกันไม่ได้เรวโดนไม่เห็นกันจะเนี่ยก็ออกดีน,นั่นนึงดีน,นั่นนึงก็ดีน,นั่นนึงเจอคนจะเป็นคลิปบ้านบ้านเด้อกับการเดินทางมยายังเมืองสิงห์แขวงหลวงน้มท้า เอาสิอันก่อนນิเฮ็ดอาหารกินก่อนเดี๋ยวเกันใม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อพ่อนมื้อ้อ